สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างเพจ บนแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ เพื่อการ จำหน่ายสินค้า ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับวันนี้เป็น อี พี แรกของผมเอง ที่จะมาทำคลิปสอนนะครับ ซึ่งผมมีความตั้งใจที่อยากจะทำมานานแล้ว อยากจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเพจ Facebook เรื่องของการถ่ายภาพสินค้า การตกแต่งภาพ สอนการถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพ ถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง ถ่ายภาพรับปริญญา ถ่ายภาพสินค้าอะไรต่างๆ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันนะครับ เป็นคลิปแรกที่ผมตั้งใจที่จะทำเป็นคลิปสอนให้กับทุกคนเผื่อว่าทุกคนจะได้มาเรียนรู้ ใช้องค์ความรู้ของผมที่มีนะครับ แบ่งปันให้กับทุกคนแล้วทุกคนก็สร้างรายได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า วันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับการสร้างเพจบน Facebook บางคนทำเป็นแล้ว มันก็ไม่ยากจนเกินไป แต่บางคนทำไม่เป็นก็ ก็อาจจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายของคนที่เขาไม่รู้วิธีในการสร้างเพจ อันดับแรกเลยครับ เราเข้ามาที่ Facebook ก่อนเลยนะครับ ครับตัดภาพมาที่หน้าจอเลยนะครับ ทุกคนมี Facebook อยู่แล้ว ทำไปพร้อมกันกับผมได้เลย ตัวนี้จะใช้ผ่านโน้ตบุ๊กนะครับทำผ่านโน้ตบุ๊กเดี๋ยวผ่านมือถือผมจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาส มาดูกันเลย ให้ทุกคนเข้ามาหน้า Facebook นะครับ อันนี้คือ Facebook ของผมเอง ก็คือให้เข้ามาที่หน้าหลักหน้าฟีดนะครับ ไม่ใช่หน้าโปรไฟล์ นะครับ หน้าฟีดแล้วก็ให้ดูที่มุมด้านซ้ายนะครับ ดูตามเมาส์ผมได้เลย ที่มุมด้านซ้ายจะมีคำว่าเพจ เพจจะอยู่ลำดับต่างกันนะครับ ถ้าใครไม่เจอก็ให้กดดูที่เพิ่มเติม ดูเพิ่มเติมได้เลย ก็อาจจะอยู่ด้านล่างหน่อย ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน นะครับ โอเค คลิกมาที่เพจเลยครับ ก็จะมีให้คำว่าสร้างเพจใหม่ ถ้าใครมีเพจอยู่แล้วก็จะมีประวัติเพจอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่มสร้างเพจใหม่ ก็คลิกสร้างได้เลย มาที่หน้าเพจนะครับ ผมก็จะสร้างเพจขึ้นมา เพื่อที่จะนำเสนอผลงานตรงนี้ด้วย ก็คือใครที่อยากจะดูคลิปผมก็เข้ามาดูในเพจนี้เลย ผมจะสร้างไปพร้อมกันกับทุกคนที่ ที่กำลังเรียนรู้อยู่ในบทเรียนนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อชื่อเพจว่า GAME DER Game G A M E D E R เป็นชื่อช่อง YouTube ด้วยนะครับ GAME DER แล้วแต่นะครับว่าเราจะตั้งเป็นชื่อ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยนะครับ หมวดหมู่ก็สมมุติว่าถ้าเราขายสินค้าอะไร เราก็บอกเป็นสินค้าก็ได้ลองพิมพ์เข้าไปเป็นสินค้า อุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนภาษาก่อน มีไหมเห็นไหมครับ ก็จะมีสินค้าสำหรับทารกและเด็ก ลองพิมพ์ดูครับว่าเราจำหน่ายเกี่ยวกับอะไรหรือพิมพ์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งเราก็มาดูว่าเราของเราเป็นประเภทไหน เหมือนของผม ผมก็จะเอาเป็น Creator มีไหม Creator Creator Digital คือข้อมูลตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ ไม่จำเป็นต้องทำจบในครั้งเดียวคำอธิบายต่อไปนะครับคำอธิบายก็ อธิบายอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเพจของเราโดยตรง เช่นเวลาคนเขามาเห็น เขาก็จะ อ่านคำอธิบายแล้วเขาจะรู้ว่าเพจของเราเป็นเพจเกี่ยวกับอะไร ผมก็จะสร้างของผมไปนะครับ อ่ะผมจะตั้งประมาณนี้ ชื่อนะครับ ชื่อเพจเนี่ยต้องคิดให้ดี ว่าจะเอาเป็นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็ก เดี๋ยวผมน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลย โอเค โอเค เป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลย แล้วก็สร้างเพจครับ ชื่อเพจ จะไม่สามารถแก้ไขได้ ถ้าจะแก้ไขได้ก็ต้องผ่านไป สามเดือนก่อน นะครับ ต้องผ่านไปสามเดือนถึงจะสามารถแก้ไขชื่อเพจได้ โอเค มาดูกันทีนี้เขาก็ให้เพิ่มรูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ก็รูปโปรไฟล์สามารถแก้ไขได้ครับ ผมก็จะหารูปที่เกี่ยวข้องกันกับ ตัวผมเองเดี๋ยวลองดูว่าผมจะมีรูปผมหรือเปล่า ไม่มีรูปตัวเองเลยนี่ไง โอเค เอารูปนี้ เป็นรูป ก็เพิ่มรูปภาพหน้าปกนะครับ ภาพหน้าปกก็ ถ้าใครยังไม่มีรูปก็เอารูปแบบง่ายๆมาก่อน เอารูปนี้ก็ได้ โอเค ดูตามเมาส์ผมได้เลยนะครับ แล้วก็บันทึก ขั้นต้นการสร้างเพจ Facebook มี เริ่มต้นก็คือมีประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นการทำให้เพจเราสมบูรณ์ ก็คือว่าทำไงก็ได้เพจเราจะทำให้ไม่มีปัญหาทีหลัง Facebook จะแจ้งอยู่แล้วครับว่าวิธีการทำให้เพจสมบูรณ์ทำยังไง ขั้นตอนไหนยังไม่เสร็จ ขั้นตอนไหนที่จะต้องทำเพิ่ม เราก็แค่ทำตามไปให้สมบูรณ์นะครับ โอเคมาแล้ว นี่คือเพจผมผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ สร้างแอดชื่อผู้ใช้ ก็คือว่าตรงนี้ครับ ถ้าเราสร้างตรงนี้ ตรงที่เป็น user ยู อาร์ แอล นะครับ มันก็จะสั้นกระชับตรงกับที่เราสร้างนะครับ ผมก็ไม่แน่ ลองตั้งให้ยังไงก็ได้ ตัวนี้จะไม่ซ้ำกับใคร ถ้าซ้ำ Facebook จะไม่อนุญาตให้ตั้ง สมมติผมจะตั้งเป็น GAME DER ไม่แน่ใจว่ามีคนตั้งหรือยัง มีคนตั้งแล้ว ผมใส่หนึ่งเจ็ดเข้าไปด้วย โอเค อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ลอง refresh หน้าใหม่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ จะขึ้นเป็น GAME DER หนึ่งเจ็ด ยู อาร์ แอล เราก็จะไม่ยาว ทีนี้เลื่อนลงมา นี่ครับเขาบอกว่าตั้งค่าเพจของคุณให้พร้อมรับความสำเร็จ ก็คือว่าเรามีขั้นตอนทั้งหมด สิบสาม ขั้นตอน เราเพิ่งทำไปแค่ ห้า ขั้นตอนแค่นั้นเอง ฉะนั้นแล้วเราก็ทำให้สมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ มันมันจะค่อยๆบอกไปว่าตรงนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตรงนี้ยังไม่เสร็จก็ทำตามคลิกดูเลยครับ เพิ่มเว็บไซต์ ถ้าเว็บไซต์ยังไม่มีก็บอกสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับ ของอ่าเกี่ยวข้องกับเพจฉัน ข้อมูลตำแหน่ง ถ้าอยู่จังหวัดไหนก็เพิ่มจังหวัดนั้นลงไป นะครับ อ่าผมอยู่สกลนคร สกลนคร โอเคครับ คุณได้เปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว กากบาทออกได้เลย เพิ่มเวลาทำการก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็เปิดตลอดเวลา ผมจะเปิดตลอดเวลา เพื่อให้สมาชิกเพจได้มีส่วนร่วมนะครับ ต่อมาหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครมีก็เพิ่มเข้าไปได้เลย ผมก็เพิ่มลงไปเลยนะครับ ต่อไปเหลือต่อมาก็บอกว่าระบุข้อมูลอีกสองขั้นตอน ลิงก์ WhatsApp ผมไม่เกี่ยวกับของผมนะครับ เพิ่มปุ่มคำว่าเพิ่มปุ่มคือ เวลาคนเข้ามาหน้าเพจแล้วเขาจะเห็นปุ่มไหน เพื่อที่จะทำการทักทายเราครั้งแรก เราอยากให้เขาทักทายในรูปแบบไหน เช่นมีติดตาม อยากให้เขาติดตามไหม อยากให้เขาส่งข้อความเข้ามาไหม หรืออยากให้เขาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเราไหม นะครับ หรืออยากให้เขาชมวิดีโอไหม ก็แล้วแต่เรานะครับ ซึ่งผมเดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นชมวิดีโอไว้ก่อนก็แล้วกัน อ๋อ วิดีโอก็ต้องต้องดูจากเว็บไซต์นะครับ ให้ง่ายสุดเลยครับ กดติดตามครับ เพื่อให้คนติดตามของเรา ถ้าเห็นปุ๊บก็กดติดตาม เราก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น ต่อไป แนะนำเพจของคุณสองขั้นตอนนะครับ เชิญเพื่อน เชิญเพื่อนก็เชิญเพื่อนมาก่อน สิบคนเขาบอกสิบคนเราก็เชิญเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนลงไปเพราะผมเชิญบ่อยมากแล้วข้างบน <laughs> เดี๋ยวเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมมันสร้างเพจบ่อยจังเลยวะ เดี๋ยวเขาว่าเอานะครับเลื่อนลงไปโอเค เริ่มจากคนนี้ก็แล้วกัน โอเค สิบคนนะครับ เอาง่ายๆเลยสิบคน ถ้าใครอยากจะ ส่งมากกว่านั้น เชิญมากกว่านั้นก็ได้นะครับ มันให้อ่า Facebook ให้วันละ หนึ่งพัน คนไม่เกิน ถ้าเกินกว่านี้ Facebook จะจับได้ว่าเป็นบอทหรือเปล่า เรามีโอกาสที่จะถูกปิดเพจในทันที ฉะนั้นแล้ว สักวันละ สี่ห้าร้อย คนก็พอนะครับ อย่าให้เกินวันละ หนึ่งพัน คน อย่าให้ และก็อย่าทำแบบ เหมือนกับว่าเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำก็คือทำไม่หยุดทำไม่หยุด เราต้องพักบ้างทำบ้าง พักบ้างทำบ้าง เว้นเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ Facebook ถึงจะรู้ว่าเอ้ยเราเป็นสิ่งเป็นคนที่มานั่งทำไม่ใช่คอมพิวเตอร์ แล้วก็โพสต์ต้อนรับ โพสต์ต้อนรับก็ ทักทายได้เลยครับ เราอาจจะทักทายง่ายๆก่อนแล้วเราค่อยมาแก้ไขทีหลังก็ได้ เอาง่ายๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ใส่ สีสวยๆเข้าไปหน่อย โอเค โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เสร็จทุกขั้นตอนแล้ว รีเฟรชหน้าใหม่อีกรอบหนึ่ง ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์แล้ว นี่คือการสร้างเพจบน Facebook ทีนี้ครับ ในการที่จะทำให้ Facebook ของเรานั้นติดสีเขียวตลอดก็คือไม่มีปัญหา ไม่ติดเหลืองไม่ติดแดง เราต้องพยายามที่จะสร้างคอนเทนต์โพสต์หรืออะไรก็ตามลงบ่อยๆ อย่าพยายามให้ให้มันห่างกันเยอะ ให้สม่ำเสมอ ถ้าหนึ่งวันก็ท่านถ้าโพสต์ทุกวันก็โพสต์เวลาไหนก็ลงเวลานั้น หรืออาจจะไล่เลี่ยกัน หรือถ้าโพสต์เป็นสามวันครั้ง หรือห้าวันครั้ง ก็พยายามอย่าให้มันเกินมากกว่า ถึงสัปดาห์นะครับ อย่างน้อยๆสัปดาห์หนึ่งต้องมีหนึ่งโพสต์ เพื่อที่จะให้ Facebook เข้าใจว่าเพจของเรามีการดำเนินการอยู่ตลอด ถ้าไม่งั้น เฟซจะปิดการมองเห็น คำว่าปิดการมองเห็นจะ รู้และเข้าใจต่อเมื่อไปยิงแอด สมมุติว่ามีร้านหนึ่งร้านขายสินค้าเดียวกันกับเรา อีกหนึ่งร้านขายสินค้าเหมือนกันกับเรา แต่การมองเห็นไม่เหมือนกัน คนนี้ยิงวันวันละหนึ่งร้อยอาจจะเข้าถึงวันละ สองพัน คน คนนี้ยิงวันละหนึ่งร้อยอาจจะเข้าถึงแค่ห้าร้อยคน นี่คือการมองเห็นของ Facebook ฉะนั้นแล้ว พยายามให้มีอะไรเคลื่อนไหวในเพจตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้เพจเราคงทน ผู้ติดตามไม่ถูกลดการมองเห็น ก็อาจจะสลับยิงแอดบ้าง ยอมจ่ายเงินให้ Facebook บ้าง นะครับ เล็กๆน้อยๆวันละยี่วันละสี่สิบบาทห้าสิบบาท อาจจะยิงสักสามวันหยุดสามวันหยุด เพื่อให้เพจเราเนี่ย เฟซบุ๊กไว้ใจได้ว่าเรามีการจ่ายเงินให้กับ Facebook ตลอด นี่คือการสร้างเพจในรูปแบบของ GAME DER นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเพจมากกว่า ยี่สิบ เพจ นี่ก็คือเพจที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองของกิเลสตัวเองล้วนๆ ชอบถ่ายภาพก็ทำเพจถ่ายภาพ ชอบท่องเที่ยวก็ทำเพจท่องเที่ยว ชอบอ่าแต่งภาพชอบทำวิดีโอก็ทำเพจวิดีโอ จะเป็นสไตล์นี้นะครับ วันวันหนึ่งเพจเหล่านี้อาจจะสร้างมูลค่าให้เราก็ได้สำหรับใครที่ สนสงสัยอะไรในการสอนของผมนะครับ หรือสะท้อนเป็นกระจกเงาให้ผมได้ อี พี แรกคลิปแรกนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย สะท้อนกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์แล้วก็จะนำมาพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับในคลิปต่อๆไป วันนี้ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะครับ ทดสอบอุปกรณ์ด้วยมีไมค์มี โน้ตบุ๊กมีกล้องนะครับ มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับการสอนวันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบไปในตัวติดขัดประการใดจะนำมาพัฒนาปรับปรุงกันต่อไป นะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับถ้ายังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจของผมเองนะครับ ที่ผมเพิ่งสร้างมาชื่อว่า GAME DER นะครับ ชื่อช่อง YouTube ก็ GAME DER เหมือนกัน ตอนนี้มี สาม คลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาลงในเพจ GAME DER ให้ทุกคนได้รับชมเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ